ใบแถลงข่าวได้กันครบทุกใบนะครับ ดอท โอ อาร์ จี นะครับ มีการนำอักษรพระนามนะครับ ตัวย่อกวภายใต้ พระจุลมงกุฎนะครับ มาใช้เป็นส่วนหนึ่งของเว็บไซต์ แล้วก็ บอกว่าได้รับ รับพระราชทานอนุญาตแล้วนะครับ เจ้าของเว็บไซต์ก็ได้นำ เว็บไซต์แห่งนี้นะครับ มาชักชวนนะครับ มาสร้างความน่าเชื่อถือ แล้วก็ชักชวนในการที่ให้ร่วมทำกิจกรรมต่างๆนะครับ มีการจัดทำโครงการพวกทำหนังสือบ้างนะครับ กิจกรรมทอดผ้าป่าบ้างนะครับ เอกชนหรือประชาชนหลงเชื่อก็ นำเงินมาบริจาคให้นะครับ ซึ่ง การทำดังกล่าวเนี่ยนะครับ น่าจะเป็นการที่ เป็นการแสวงหา ประโยชน์นะครับ
สำนักงานเขาอยู่ที่กรุงเทพไหมคะหรือว่ายังไงคะ กรุงเทพใช่ไหมคะแต่ก็คือหลอกทั่วประเทศหรือเปล่าคะ
ครับทั่วประเทศ
ที่ผู้เสียหาย
เรามีภารกิจอยู่แล้วนะครับที่จะต้อง ถวายซึ่งพระเกียรติยศนะครับเทิดทูนพระเกียรติยศปกป้องพระเกียรติยศนะครับ
เป็น
ให้ไปไปเข้าทาง
กัลยาณิวัฒนา
บ้างมันอยู่ต่างประเทศ
หาเนี่ยประมาณ
ออกหมายจับแล้ว
มีมีการประสาน
มีการประสานมี
วันนี้ทางทางมี
เป็นคดีที่ คือมันเอานี่มาบอกว่าเป็น หม่อมเจ้า เนี่ยพระราชทานโปรดให้มันเอาเอาไม้มาให้
อือฮึ
แล้วมันก็ไปบอก